สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ โอ้ย ของขึ้น ของขึ้น ตัดผมก่อนนะ ของขึ้น ของขึ้น ไปฟังคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ตัดก่อนเด้อ ตัดผมก่อนนะ Vivi ตัดผมก่อน กึบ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  คุณป้า Vivi ไปเมืองไทยมา ก็เลยตัดผมบ้านเรามันร้อนแต่ สะบัดบ๊อบใส่เลยสะบัดบ๊อบใส่เลยสะบัดบ๊อบใส่เลย มันบ๊อบป้าแตน ขอเอ่ยชื่อนะคะ เพราะว่า บ้านเรามันร้อน มีคนเดือดคนร้อนนะคะ เพราะว่า ไปดูคลิป มาเขาบอกว่าป้าตัดผม เตรียมเข้าซังเตพะนะอ้าวอีนางนี่อีสางเนานี่มันก็ยัง เข้าซังเตยังเห็นป้าตัด เห็นป้าแตนตัดผมน่ารักใช่ไหม นางก็ไปตัดผมเห็นเขาใส่อัน อ๋อปากมันคือแตกเลยอัน เห็นป้าใส่แว่นนางก็ไปตัดแว่นแว่น Vivi มีเยอะแยะ นะคะ ของความอิจฉาคิดว่า โอ้ย ตัดผม คอยดูนะคะ ป้าสะบัดบ๊อบใส่เลยนะคะ เมื่อคืนไปดูคลิปลุงแต่หัวเราะกันลุงบอกว่า มี FC เขียนบอกว่า ลุงป้าสวยไหมเอ้าถ้าไม่สวยจะเอามาทำพันเลยพะนะอุ้ยใส่ใจใส่ใจตัดแล้ว ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลย นะคะ สางเน่ามันอิจฉาพี่สาว Vivi ก็ตัดมานี่มาถึงสวิต2 อาทิตย์แล้วตัดไปโลด มันร้อนบ้านเราอากาศร้อนนะคะ เขาตัดผมกะยากนำเขา ตากแดดดำตัวดำลุงก็หล่อใช่ไหม เขาก็เลยอิจฉาบ่ หลงมักผัวเขาบ่โน ตัดเลยค่ะ ป้าสะบัดบ๊อบใส่เลยค่ะนะคะ โอ้ย เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อเด้อค่ะ น้องสาวอิจฉาพี่สาวไหม หาว่าป้าตัดผมจะเข้าซังเตเตรียมตัวทั้งผัวทั้งเมียพะนะ อีนี่แม่อีอันนี้แม่ปากดีปาก คางคกขึ้นวอ ศูนย์ ศูนย์ขึ้นบ่คือศูนย์ลงได้นี่ สาวขอนแก่นศูนย์ขึ้นบ่คือศูนย์ลงได้นี่ ใช่ไหมคะ ป้า สะบัดบ๊อบเลย Vivi ตัดแล้วนี่ ป้าอายุ 60ตัดบ๊อบแหมว่ามันอายุ 35 <laughs> เหลือใจบ่อีสางเนา